ก่อนจะเลือก AI เอามาใช้งาน เราควรที่จะดูที่ฟีเจอร์ของ AI หรือดูที่งานของเราก่อน จะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูจากฟีเจอร์ของ AI นะ ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหฟีเจอร์เพียบไปหมดเลยครับ สามารถเขียนทั้งระบบได้เลยนะ แต่ว่างานของเราเนี่ยนะครับเป็นงานที่ค่อนข้างซับซ้อนครับ แล้วก็เป็นงานที่มี requirement เฉพาะตัวเลย แบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับงานของเรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ครับว่า AI ตัวไหนเหมาะกับทีมหรือว่างานของเราเนี่ย borntoDev เรามีหลักสูตร In-House Training ครับที่จะช่วยวิเคราะห์ workflow และช่วยเลือกว่า AI ตัวไหนเหมาะกับงานของเรานั่นเองครับ สนใจจัด In-House Training กับเราในวันนี้รับส่วนลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สนใจดูรายละเอียดด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยครับอ่ะกลับมาต่อถ้าเราเลือกจากงานเนี่ยนะครับเราก็จะได้พอดูได้นะว่างานไหนเป็นงานซ้ำๆงานไหนที่เราจะให้ AI มาแทน งานไหนที่เราจะให้ AI คอยวิเคราะห์ หรือว่าคอยสร้างเนื้อหาต่างๆ ให้เรานั่นเองนะครับหรืออย่างเช่นในเคสที่ว่าลูกค้า feedback เข้ามาในระบบ เราอยากจะรู้ว่า feedback ตัวนี้เป็น feedback เพื่อทำให้เราเนี่ยดีขึ้นพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆเพิ่มขึ้น หรือว่าเป็น feedback ในเรื่องของการ complain ที่ต้องการคนเนี่ยเข้าไปคอยดูแลเอาใจใส่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับเราสามารถเอา AI คอยมาวิเคราะห์ตรงนี้แล้วก็ทำการแจ้งเตือนอัตโนมัติต่างๆ มาให้เราได้เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มี guideline นะจำไว้แค่นี้เลยครับอย่าหา AI ที่เก่งที่สุดครับแค่หา AI ที่มันเหมาะตอบโจทย์กับงานของเราแค่นั้นก็พอครับ